ดูดูดู
เอาไม่ไปอ่ะเอา
สัก เอาเอาเอาระบบพังดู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 
ไม่ไปอ่ะ
เอ้ยเมื่อกี้มันยังได้อยู่เลยเอาใหม่ ทีละข้างทีละข้างสลับกันไปมา แค่นี้ก็ตลกแล้ว ท่าออกกำลังกาย หน้าคนสร้าง เป็นไงบ้างครับความรู้สึก อะไรอะไรนะ
สนุกมากเลยค่ะออกกำลังกายใช่
สนุกมาก ออกกำลังกายครับนี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
รู้สึกว่าปุ่มบีจะไม่ค่อยไป
ปุ่มบีพังครับปุ่มบี ครูได้ทำคนเดิม ไม่นะอามาของฉัน โอ้ย อ่าค่ะ โอ้เจ๊ อุ้ยเลื่อนใหม่ดิเลื่อนเร็วๆ
อ่า คนที่ได้แล้วรอ